โลกของ RoV Esport มีการพัฒนาตลอดเวลา ด้วยอุปสรรคและความท้าทายมากมาย
ไซกอนแฟนทอมอดีตแชมป์ APL 2023 ต้องตกรอบไปตั้งแต่group stage
ความพยายามจะเอาชนะทุกขีดจำกัด ลดช่องว่างระหว่างแชมป์และผู้ท้าชิง ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นใคร หนทางเดียว ที่จะทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ คือการเชื่อใจเพื่อนร่วมทีม ศึกษาคู่ต่อสู้ คว้าทุกโอกาสและผสาน skill play เปลี่ยนทุกความกังวลให้เป็นแรงผลักดัน นั่นคือ OUTPLAY